คือดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล คือดาวดวง
รายการตามติดชีวิตดาววันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปตามติดบรรยากาศการซ้อมคอนเสิร์ต 5678 The Star in Concert ของพวกเขาทั้ง 26 คน จากเวที The Star ค่ะ งานนี้บอกได้เลยค่ะว่าพวกเขาทุ่มเทและตั้งใจกับการซ้อมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในสัปดาห์สุดท้ายก่อนงานคอนเสิร์ตจะเริ่มขึ้นค่ะ พวกเขาจะมาซ้อมทั้งร้องและเต้นกันอย่างหนักจริง ๆ ค่ะ และด้วยความที่เป็นการรวมตัวกันของพวกเขาถึง 26 คนนะคะ จึงต้องแบ่งการซ้อมเป็นกลุ่มๆค่ะ และตอนนี้เราจะพาไปตามติดกลุ่มสาวๆ ว่าจะซ้อมกันยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ
คือดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล คือดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
พวกสาวๆซ้อมหนักหรือไม่นั้นก็ดูได้จากรองเท้านะคะ
วันนี้นะคะจะพาไปดู girl group ค่ะ ทุกคนมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา girl group แห่งเดอะสตาร์ค่ะ ใช่ อยู่กรุ๊ป O ค่ะ กรุ๊ป A ค่ะ กรุ๊ป S ค่ะ เฮ้ย สตาร์ไง แม่ พูดทันทีเลยเซ็กซี่ไหมคะเซ็กซี่ไหมคะเลือดตกยางออกนะคะ
ตอนนี้เราเลือดแดงมาก
ได้เลือดตกยางออกสีตกสีตก
สีตก
คือสีชุดเมื่อกี้นี้ที่
ไม่สีแก้มเนี่ยตกลงมาเนี่ย
แดงเชียว สังเกตว่าตอนนี้เคลมรอบคันแล้วค่ะเพราะว่าเกิดอาการ
แปะ
เราต้องปะชุนกันรอบคันแล้ว
เปรียบรถเป็นขา
เป็นขาเป็นรถเราซ้อมกันมาทั้งหมดหลายครั้งมากคือแบบซ้อมแล้วซ้อมอีกจนกว่าพวกเราจะไม่อันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะคะคุณหมอคนนี้
เป็นอะไรอ่ะ
บาดเจ็บค่ะพี่รักษาหน่อย
สีตกสีตก
คือวันนี้แบบรู้สึกดีมากที่ทุกคนเข้ามาทักแบบว่า ไม่คิดเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
เห็นภาพการซ้อมทั้งร้องและเต้นจากบรรดาสาวๆไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ เราจะตามไปดูฟากหนุ่มๆกันบ้างค่ะ
ใครพร้อมยกมือขึ้นครับอยากหล่ออยากสวยอยากร่ำอยากรวยขอให้ยกมือขึ้นใส่เสื้อสีไหนไม่ว่าแต่ถ้าเชียร์แต่สตาร์ก็ขอให้ยกมือขึ้น
บัตรถูกบัตรฟรีแต่ถ้าหน้าตาดีแล้วขอให้ยกมือขึ้น
คือดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
ได้เห็นภาพการซ้อมคอนเสิร์ตจากสาวๆเดอะสตาร์กันแล้ว เราก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพของหนุ่มๆมาฝากกันด้วยเช่นกันค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ว่าหนุ่มๆเขาเต็มที่กันขนาดไหน ถึงแม้เวลาตอนนี้จะเป็นเวลาพักผ่อนของหลายๆคนนะคะ แต่สำหรับเดอะสตาร์อย่างพวกเขาก็ยังคงอยู่ซ้อมกันอย่างเต็มที่ไม่มีหยุดจริง ๆ ค่ะ
คำอธิษฐานของน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับมา กลับมา ขอบคุณครับ
โปรไฟล์อย่างเธอถูกใจเหลือเกินหน้าตาก็น่ารัก ยิ่งก็หัวใจโหลดไวเหลือเกินง่ายจนจะรักรัก ไม่ทันระวังไม่ทันได้ตั้งตัวก็กลัวมาพันฉันเจอส้มแล้วสถานการณ์ที่มันดูสับดูสนไม่มีเหตุผลก็ถูกต้องทนต้องนอนทรมานแต่เธอเป็นลมแรงในใจฉันไม่โดนที่สุดไหว เธอเข้ามาให้จนติดแต่เธอเป็นใจที่ฉันจนทนไม่ไหว เธอเป็นใจฉันไปเป็นใจฉันมาเป็นกันเกินเธอเป็นใจเกินเป็นกันฉันไปเปรี้ยวไปเปรี้ยวมา เธอเป็นใจจะไปกะเอาตายกะเอาพัน เธอเป็นใจฉันพออยู่มาแล้วพอก็ไว้ในใจ
สูงสูง
ไม่ได้ไม่ได้เลยอย่างนี้ไหนโชว์ด้วยกันอยู่ได้เดี๋ยวบอกโชว์คุณดูมาสนุกไหมครับพี่
เอางี้แล้วกันแกงส้มเป็นเพลงแนวนี้เนี่ยพี่ให้แกงส้มเปิดเลย
ได้ครับผม
ใครพร้อมยกมือขึ้นครับอยากหล่ออยากสวยอยากร่ำอยากรวยขอให้ยกมือขึ้นใส่เสื้อสีไหนไม่ว่าแต่ถ้าเชียร์แต่สตาร์ก็ขอให้ยกมือขึ้น
ดูบัตรฟรีแต่ถ้าหน้าตาดีแล้วขอให้ยกมือขึ้น เพื่อนกับแฟนกับน้าหรือพ่อแม่ลุงป้าก็ขอให้ยกมือขึ้น
วัยเด็กวัยรุ่นวัยเด็กกับคนไหนอยากขึ้นก็ขอให้ยกมือขึ้น
นอกจากการซ้อมอย่างเต็มที่แล้วนะคะ งานนี้คุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณก็มาควบคุมดูแลการซ้อมของพวกเขาอย่างใกล้ชิด เพื่อให้คอนเสิร์ตในครั้งนี้ออกมาดีที่สุดเลยละค่ะ ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ ตามไปดูพวกเขาซ้อมบนเวทีกันค่ะ
คือดาวดวงนั้น ที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้น และฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้น ต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
กลับมาอยู่กับช่วงสุดท้ายของรายการและพวกเขาทั้ง 26 คนค่ะ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะตามพวกเขาไปดูการซ้อมบนเวทีกันแล้วล่ะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าซ้อมบนเวทีพวกเขาจะเป็นยังไงกันบ้าง
ฉันจะเป็นดาว
โป๊ะแล้วก็ดาวโป๊ะอีกหนึ่งนะดาวโป๊ะ หยุดเลยนะครับ ไม่ยืนหน้ากระดานไม่ยืนหน้ากระดานไม่ยืนหน้ากระดาน
เพื่อดาวดวงนั้น ที่ฝันที่อยากเป็น คือดาวดวงนั้น และฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้น ต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์แห่งการซ้อมร้องและซ้อมเต้นอย่างเต็มที่ของพวกเขาจริง ๆ เลยนะคะ และในวันพรุ่งนี้ตามติดชีวิตดาวจะตามไปบุกเบื้องหลังของเวที 5678 The Star in Concert มาฝากค่ะ คราวนี้จะตามติดแบบใกล้ชิด ไปดูการเตรียมตัวทั้งเสื้อผ้าหน้าผมของพวกเขากันเลยละค่ะ ห้ามพลาดชมนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการตามติดชีวิตดาวที่ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12:30 น.ถึง 13 น.และออกอากาศซ้ำเวลา 17:30 น.ถึง 18 น.ทางช่อง Act Channel ค่ะ แล้วก็ติดตามข่าวสารของรายการได้ที่ www.facebook.com/ ตามติดชีวิตดาวค่ะ
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามใจบรรเลงให้เพลงได้คลุมต้องไป ดาวจะเป็นฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็น ที่วาง